ชีวิตปัจจุบันมานพ อัศวเทพ แปดสิบห้า ปี อดีตมือขวาข้างกายจอมพลถนอม ติดยศสูงอดีตมือขวาข้างกายจอมพลถนอม ชีวิตปัจจุบันมานพ อัศวเทพ แปดสิบห้า ปี เจอขายข้าวแกง เผยสัมพันธ์กวางกมลชนกที่คนไม่รู้ หากย้อนกลับไปในอดีตเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ใครหลายคนชื่นชอบมาก นั้นคือมานพ อัศวเทพ มีชื่อจริงคือวิริยะ จุลมกร ชื่อเล่นยะ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองสี่แปดศูนย์ ทางด้านชีวิตการศึกษามานพจบการศึกษาจากโรงเรียนจ่าทหารเรือที่สัตหีบ รับราชการเป็นทหารเรืออยู่ที่กองบัญชาการทหารสูงสุด และเป็นพลขับประจำตัวของจอมพลถนอมกิติขจร โดยได้รับตำแหน่งยศพันจ่าเอก ทั้งนี้หลังจากผันตัวมาเป็นนักแสดงที่มีผลงานมากมาย เขาเองได้หายจากวงการไปใช้ชีวิตเรียบง่าย กับภรรยานอกวงการ อย่างกุ้งสุนันท์จุลมกร มีทายาททั้งหมด สาม คน ปัจจุบันเป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อปูทอง ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนมายนโฉมปัจจุบันของมานพ ที่เรียบง่ายและสบมากๆ สำหรับเส้นทางในวงการบันเทิง ก่อนเข้าสู่วงการโดยบังเอิญ ในปี พศ สองห้าศูนย์ห้า ด้วยการพบกับสนาน คล้าประยูร เจ้าของนครพิงค์ภาพยนตร์ ที่ร้านตัดผม โดยใช้ชื่อในวงการบันเทิงว่า นาวินเทพโยธี ก่อนที่จะมีผลงานทางจอเงินครั้งแรก ในปี พศ สองห้าศูนย์หก เรื่องนางสมิงพราย ประกบกับมิตรชัยบัญชา และตรึงใจวลัยลักษณ์ ต่อมาจึงได้รับบทเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรก ในปี พศ สองห้าศูนย์เจ็ด คือพิชิตทรชน คู่กับอมราอัศวนนท์ ต่อด้วยเพชรน้ำผึ้ง สองห้าศูนย์แปด สุดแผ่นดิน สองห้าหนึ่งศูนย์ หลังเลือดแดนสิงห์ สองห้าหนึ่งสอง ประกบกับสมบัติเมธานี และเพชรราชวราช ขณะนั้นรับงานแสดงได้ไม่เต็มที่ เพราะยังรับราชการเป็นทหารเรือไปด้วย จนกระทั่งหม่อมปริมยุคนณอยุธยา บุญนาค ซึ่งเป็นหม่อมของพลตรี พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคล ได้ติดต่อให้เป็นพระเอกภาพยนตร์ของอัศวินภาพยนตร์เรื่องละครเร่ คู่กับสุทธิสา พันนุชาติ โดยก่อนหน้านี้อดีตนางเอกกวางกมลชนก โพสต์ภาพคู่อดีตพระเอกดังในตำนานในยุคนั้นทั้งหล่อทั้งดังมากๆ พร้อมข้อความว่าคุณมานพอัศวเทพ อดีตพระเอกภาพยนตร์ที่โด่งดังจากเรื่องชู้ สมัยกวางยังเด็กๆ พอกวางเข้าวงการแสดง หนังเรื่องแรกก็ได้เล่นเป็นลูกสาวท่าน พอมาเล่นละครคู่กรรม ก็ได้เป็นพ่อลูกกันอีก จะมีกี่คนที่รู้ว่าแท้จริงแล้วท่านคือคุณลุงแท้ๆของกวางนั่นเองค่ะ คุณลุงของกวางหล่อตลอดกาลค่ะ คิดถึงคุณลุงยะจังเลยค่ะ โดยคนส่วนใหญ่บอกเพิ่งรู้ว่าเป็นลุงหลานกันนั่นเอง